การจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตรนะคะอันนี้ก็ดูบนจอก็ได้หรือว่าในไลน์กลุ่มก็ส่งไปให้แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องนะคะ ก็โดยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ก็เลยได้ให้ทุกๆอำเภอทุกๆพื้นที่นะคะ ได้นำเสนอข้อมูลให้ทราบเพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันนะคะ สไลด์แรกนะคะจะเป็นรูปภาพแผนที่อย่างอันนี้เนี่ยเป็นของอำเภอเราทั้งหมดนะคะ ก็คือพื้นที่ที่ท่วมเป็นประจำของเราเนี่ยก็จะอยู่ในโซนแม่น้ำเนาะแล้วก็ เขาจะทำเป็นสีดูตรงสีเขียวๆนะคะอันนั้นก็คือพื้นที่เกิดอุทกภัยนะคะ พอมองเห็นไหมถ้าไม่เห็นดูในจอโทรศัพท์นะคะ ที่ส่งไลน์ไปให้ แล้วก็ ข้อมูลพื้นที่ ที่น้ำท่วมซ้ำซากนะคะ ในย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา จะมีพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเนี่ย 4-7 ครั้ง นั่นแปลว่าท่วมอยู่บ่อยๆนะคะ ของอำเภอศรีเทพเราเนี่ยสรุปมาได้ทั้งหมด 4,247 แปลงนะคะ จะแบ่งเป็นตำบลศรีเทพ 1,372 แปลง ตำบลสระกวด 846 แปลงนะคะ ตำบลนาสนุน 807 แปลง ตำบลคลองกระจัง 596 แปลง ตำบลโคกสะอาด 533 แปลง ตำบลหนองยางพลอย 92 แปลง ตำบลประดู่งาม 1 แปลงนะคะ ในส่วนของแนวทางการจัดการน้ำท่วมนะคะ ก็จะใช้ในรูปแบบของ 4 5 3 โมเดลนะคะ 4 ก็คือ 4 ระยะการจัดการภัยพิบัตินะคะ 5 ก็คือ 5 กลุ่มพืชหลัก แล้วก็ 3 ก็คือ 3 เครื่องมือสำคัญนะคะ เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปว่า 4 คืออะไรนะคะ 4 ระยะเนาะ ระยะที่ 1 ก็คือระยะลดผลกระทบนะคะ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้านะคะ เป้าหมายก็คือ เพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเกิดภัยพิบัตินะคะ อย่างเช่นเรื่องของการวางผังแปลงปลูก เรื่องของการ เลือกพันธุ์แล้วก็เลือกฤดูปลูกนะคะ วางแผนพื้นที่เสี่ยง เรื่องของโครงสร้างการป้องกัน แล้วก็ทำคันดินล้อมรอบแปลงนะคะ ระยะที่ 2 ก็คือระยะเตรียมพร้อมนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมตัวก่อนที่ภัยจะมาถึง เป้าหมายก็คือเพื่อลดการสูญเสียแบบฉับพลัน เตรียมพร้อมรับมือภัยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนผ่านไลน์ผ่าน Facebook นะคะ การเก็บเกี่ยวผลผลิตล่วงหน้านะคะ ก่อนที่น้ำจะมาถึงนะคะ การเตรียมเครื่องสูบน้ำหรือการย้ายต้นกล้าหรือพันธุ์พืชไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนระยะที่ 3 นะคะ เป็นระยะการตอบสนองค่ะ เพื่อบรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤตนะคะ เป้าหมายก็คือลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วม แล้วก็รักษา ชีวิตพืชเท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งระบายน้ำการป้องกันโรคพืช การเติมอากาศให้รากนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินนะคะ ส่วนระยะที่ 4 จะเป็นระยะฟื้นฟูค่ะ ก็จะเป็นการฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาได้เร็วที่สุด เป้าหมายก็คือจะทำให้เกษตรกรเนี่ยกลับมาผลิตได้เร็ว แล้วก็มีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นดิน ฟื้นพืช สนับสนุนพันธุ์พืช ปลูกพืชอายุสั้นนะคะ แล้วก็ฟื้นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ที่มีมากๆในอำเภอเรานะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของพืชไร่เนาะ พืชไร่เนี่ยจุดเปราะบางของเขาจะอยู่ที่ระบบรากขาดออกซิเจนได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ความทนทานต่อน้ำเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะคะ ก็คือทนทานต่อภาวะน้ำขังเนี่ยไม่เกิน 3-5 วันนะคะ การลดผลกระทบนะคะ ก็จะทำได้โดยการเช่นการปรับผังการใช้ที่ดิน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยทุกท่านสามารถอ่านได้ในที่ส่งให้นะคะ พืชสวนอันนี้มีเป็นส่วนน้อยขออนุญาต ข้ามไปนะคะ ไปเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือพืชสุดท้ายก็คือข้าวนะคะ จุดเปราะบางของข้าวเนี่ย มีความอ่อนไหวต่อน้ำท่วมสูงสุดขึ้นอยู่กับระยะการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ความลึกของน้ำหากเป็นระยะกล้าเนี่ยการจมน้ำมิดต้นเกิน 5 วันจะทำให้ต้นข้าวขาดแสงและออกซิเจนจนตายหมดนะคะ ระยะแตกกอถึงตั้งท้องหากน้ำท่วมสูงเกินระดับยอดหรือมีน้ำแรงนะคะ ข้าวจะล้มตายแล้วก็สร้างรวงไม่เต็มที่ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงใกล้เก็บเกี่ยว แม้ข้าวจะโตเต็มที่แต่น้ำท่วมฉับพลันก็อาจทำให้เมล็ดข้าวงอกคารวงหรือเน่าได้นะคะ อันนี้การลดผลกระทบทำได้โดยการวางแผนปฏิทินการเพาะปลูกข้าวตามสภาพพื้นที่นะคะ แล้วก็ใช้พันธุ์ข้าวที่ทนทานต่อน้ำท่วมนะคะ ส่วน อันที่ เมื่อกี้ที่ได้นำเสนอไปนะคะ เครื่องมือที่สำคัญ 3 เครื่องมือที่สำคัญ อันแรกที่ให้ดูไปเลยก็คือแผนที่ความเสี่ยงที่เราจะพอทราบว่าพื้นที่เราเสี่ยงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็จำนวนแปลงที่เราให้ไปนะคะ รวมทั้งระบบการเตือนภัยช่องทางในการสื่อสารต่างๆ แล้วก็รวมถึงการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในมาตรการที่อยู่ในพื้นที่นะคะ อันนี้ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนะคะ